สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะโดย ตอนสายๆพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยอ่ะเปิดคลิปมากับพี่น้องไอ้บอลี่อยู่นี่แหละเนาะ กำลังสิเข้าบ้านพี่น้องอยู่ทางเข้าบ้านนี่แหละเนาะโดยบอลี่ไปซื้อน้ำอัดลมน้ำเปล่าแล้วก็ ข้าวต้มขนมพี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็ใน อ่าในหมักตะเวนแน่เนาะแก๊สหนึ่งพี่น้องเอ๋ย ไปซอยงานบ่าวบุญบ่าวยาวเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยอ่าก็คือที่พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้กันนั่นแหละเนาะเพิ่นแผ่บุญกันตั้งแต่ อ่าหลายมื้อก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็บ่ได้มีโอกาสเนาะ ซื้อไปร่วมการร่วมงานน้ำหมู่น้ำพวกกันแหละพี่น้องเอ๋ยอ่าเป็นการเป็นงานก็เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะโดยช่วยเหลือกันอ่าถือว่าเป็นโอกาสให้ทานอีกโอกาสหนึ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโดยซื้อไปช่วยกันพี่น้องเอ๋ยโดยอ่าของทั้งหมดนี่ก็เป็นของบาลีเองเนาะพี่น้องเนาะซื้อไปซอยอ่าบ่าวบุญกับบ่าวยาวพี่น้องเอ๋ยโดย อ่าตอนนี้บอลี่อยู่นี่แหละทางเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิเข้าบ้านออกมาคนเดียวพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวก็ เอาไปซอยเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวสิ ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะบื้นผู้ใดเพิ่นเป็นมือแท้เพิ่นเนาะมื้อนี้บอลี่อ่า เพิ่นกำลังมื้อนี้เพิ่นเตรียมกางโต๊ะกางเต็นท์กันอยู่เนาะแต่ว่าทางบ่าวบุญก็ บอลี่โทรไปถามแล้วเพิ่นว่าบ่ได้ออกมื้อนี้บื้นกับมื้อนี้กับบื้นบ่ได้ออกเนาะอยู่บ้านเบิดมื้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดยไปเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งนํกันนะพี่น้องเนาะอยู่พุ่นแหละเฮือนบ่าวบุญบ่าวยาวอยู่เฮือนพ่อเพิ่นพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ โดย มาพี่น้องเอ้ย มาฮอดทางเข้าแล้วป้าเป็นอะไรอันนี้เนาะ อ่าพี่ ติดขี้ตมพี่น้องเอ้ย อ่าพี่ลอยฮอดลอยรถบ่าวบุญ หมุนไปกระทึกนึกนองอยู่ อ่า สิมีทางเข้าทางเดียวบ่ได้ไดพี่น้องเอ้ยเปื้อนแท้ๆเด้ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเข้าไปทางใดได้ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง อ่า ทางบ่าวบุญก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่าวบุญมาพอดีบัดนี้
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรทางเข้าเฮือนเจ้าขึ้นจึงกระโดกกระเดียแทน
แคบ
<laughs> โอ้
ถอยรถเพื่อจะได้ก็พอดีชั่วโมงหนึง
โดยพี่น้องเอ้ย พี่เบิ่งว่า รถเพิ่นมุนมาเลย พี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่ห้องเพิ่นมาคนเอาก็ได้บ่บุญเลย
โอ้เจ้าเอาลงมาล่ะ
บอลี่ก็ มันเนี่ยใดอยู่เนี่ยใดอยู่ได้พี่น้องทางแคบซ้ำ อ่า
ไปหาหม้องจอดรถก่อน
เฮ็ดได้บัดให้ข้อยถอยบ่ จะสิไว้นี่บ่
ไปเปิดประตูนี่ก่อนนะ
อ่าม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 า ขึ้นมาขึ้นมาซั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย โอเคมาเลย มันสิถอยรถขึ้นมาว่าซั่น โอ้โธ่ มามาเลยมาเลย ใช่ ฮะ ได้ถอยมาเลย น่าน มุนนะเด้ยากไปซะ โอเค มาเลยมาเลย มาพี่น้องไอเดียให้เพิ่น อ่ามาขนเอาเนาะ อ่า
ฮอดแท้นี่
ถ้าเข้าไปพุ่นมันง่ายแล้วก็ยังสิเข้าไปอยู่เข้าไปพุ่นก็แฮ่งยากอีกพี่น้องเอ้ย อ่า โดย ใช่คนเดียวนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่า
มามามา
มามามาขอซอยแน่มอมอยังก็มอสาธิต
ดีได้ไหมไหม
มามาขอเหือขอแห้งแน่ <laughs>
มีล่อเนาะ
มีล่อบ่บ่มีล่อก็ได้ดอกคนหลายอยู่ก็เดียวก็บ่ดอก อ่า
อ้าว
มาพี่น้องเอ้ย อืม อ่าข้าวเดียวก็บ่ดอกไม่ยากดอกเนาะ อ่า <laughs> น้ำอันนี้สิบแพ็คพี่น้องไอ้น้ำเปล่าจักสิแม่นจักสิแม่นจักแพ็คละสามสิบปลายนี่บ่ อ่าน้ำน้อยกับน้ำขวดกลางเนาะกับขนมแน่พี่น้องเอ้ย อ่า
มื้อนี้มันอยากวุ่นวายแน่มื้อนี้
วุ่นวายแนวใด โดยโดยมาเลยเจ้า
ทาง ทางเข้าบ่ค่อยได้
อ่า ทางเข้ายากเนาะพี่น้องอ่าบ่บุญขอฟังเสียงเจ้านี่บ่ได้ไปทางใดแล้วมื้อนี้เนาะ
มันไปเฉยเลยนะมื้อนี้น่ะ
อ๋อ
แต่เช้าพุ่นนี่
โดย
แล่นสามเทื่อสี่เทื่ออะไรออกไปนอก
ชื่อหันชื่อนี่ลบไปลบมาอยู่ได้เนาะ
แม่นมื้ออื่นนี่ยังหนักกว่านี้อีก
อื
มื้ออื่นนี่ก็
ม
ต้องแล่นออกไปเอาเนื้ออีกตั้งแต่ตีหนึ่งพุ่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย หัวปิ้นอยู่เลยเนาะ
หัวปิ้นอยู่ตอนนี้
อ่า
ไปจังได้เฮ็ดเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ทางมันเข้ายากมันกับมันอยากขี้ตมมันอยากอ่ามันอวยยากขี้ตม
เอ อโดย รถบาบุญ อ่ารถบ่าวบุญก็ยังปิ้นปิ้นอยู่กินนี่
ค่าได้กินนี่นะ
หน่อย อ่าบึ้นบึ้นอยู่ เพิ่นหมุนอยู่ฮะ
เออ
อ่า กันโฟวินคือรถบ่เตียงยังแล่นเนาะบ่าวบุญ
โอ้ข่อยอยากได้อยู่เด้
ชั่ว รถนั้นเนาะ
อยากได้อยู่ได้ไหน
<laughs>
จังยามไหนสิได้ชาตินี้ยังบ่ได้ดอก
ว่า ว่าไป
ฮะแม่น
เออ
แม่น
<laughs>
บ่ได้ดอกแพงเกิน
ตัวโฟวินนะตัวสี่คูณสี่หั่น บึ้นเลยแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> อยากได้อยู่นะ แต่ว่ามันบ่ได้
อ่า โดย ของเรามันผัดขับเคลื่อนล้อเดียวนะพี่น้อง
อ่าเด้อ
สองล้อ
น้ำต้มบ่เนาะ
โย <laughs> พี่น้องเอ้ยตากแดดมา
เพื่ออะไรเข้าตาจนว่าแสบเบิดตา
เออ ไปหาเบิ่งน้ำห่วงเข่ามันบ่มีบ่บุญเลย
อืม
แล้วมาเห็นอยู่นอกพี่ห่านพุ่น
เอ้ยน้ำหยังก็น้ำหยังก็ได้บ่เป็นหยัง
มัน บอกก็มันหอมในหั่นนะหาเลาะเบิ่ง
มาตัวน้อยมาใส่
เออแบบนี้
อ่าอ่าอ่าเอาลง
แบบนี้ที่มันจังเบิดไว
นี่นี่
ดูจะควมแท้
อ่า
พี่น้องเอ้ย
เออ ได้เรื่องอยู่ได้มื้อ
อืม
ตัวใหญ่มาใส่เฮ้ย
นี้เล็กน้อยก็ได้
แม่น
ทำเอาตัวใหญ่มาใส่ก่อนครับ
<laughs>
ลูกละ
ซอยกันซอยกัน
นี่เด้
แม่น
นี่มาใส่นี่ฮะ
พอแล้วโย่บ่ได้แล้วหาไผโย่นะ
ตัวว่าสิโย
โอ้บ่ได้แล้วมาทิศยู่มันก็ บึ้มแล้วอ่ะ
ใส่อีกว่าหนึ่ง ใส่อีก เบาพอ เอากระถือซุ้นี่แบบ
อ่ะ
เออเขาก็ถือว่านี่ด้วย
อ่ะอ่ะ
ตัวใหญ่ครับ
เบิดอยู่ดอก
นี่ฮะมาเมื่อไง เรียกมาได้
เอาตะแสบตาพี่น้องเอ้ย
ให้สิเอาอีกนะเอา ให้สิเอาไปเด็
หนักบ่อ่า
เบิดแล้วเบิดแล้วเจ้าเบิดแล้ว
อ่ะ
ได้บ่หามระวังเด้อ
อ่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว เอ
โอเค
นั่นก็ยุกให้จมูกแล้ว
อ
มา
เอาว่าคุณเรียกคุณยุกกันมูว่าได้คุณก็ยังไงโตก็ได้
อ่าตัว
<laughs> พี่น้องเอ้ย
มา
อ่าไป พาข่อยเข้าไปเบิ่งในงานแหน่เป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้องเอ้ยสักเล็กสักน้อยเนาะ
ไปเบิ่งงานก่อน
อ
นี่แหืละ
ม
ขี้ต้มนี่มันเข้ายาก
บึน ปินปิ้นอยู่กินรถบ่บุญ
อ่า
พี่น้องเอ้ย
อวยก็ยากนะเข้ามาแต่ละเทื่อนี่
โดย เอ่อบัดเข้ามานี่บัด
เข้ามานี่บัดแคบอีกอวยก็บ่ได้บัดนี้
แคบอีก
อ่าออกบ่ได้
<laughs>
ไปก็บ่ได้
พี่น้องเอ้ย
มันอวยบ่ได้เลยนี่มันแคบ
เอ่อ
แคบเข้า อ่า
โดย
ของขายบ่มีหรอกมีแต่หมักกุ้งไก่พี่น้อง
มากอัน
<laughs>
อ่า การพนันเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ่า อ่า
อ่าเริ่มเป็นสองมื้อเลยนะบุญแจกกันเดี๋ยวนี้เนาะ
กาย สองมื้อแต่เก่าแต่เก่ามื้อเดียว
อ่าพี่พี่น้องแม่น <laughs>
อ่า
แต่เก่านี่มื้อเดียวเนาะเดี๋ยวนี้เป็นงานกันมื้อมื้อแลงก็เบิดคืนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
อืม โดย อืม โดยใช้เขาอันนั้นได้ซะบ่บุญ
ฮะ
เขาสาวทองเขาป้าจ้อยได้ซะ
อยู่ในเพิ่น
อยู่ในเพิ่นบ่
เฮ็ดอิหยังต้นไม้ต้นอยู่
อืม โดยพี่น้องเอ้ย ใช้หม้อหยังซะตัวนี้
หม้อข้าวต้ม
อ่
อยู่ใกล้บ่ได้นะฮ้อนนะ
ฮะ
ฮ้อน
จับบ่ได้บ่
เพราะมันฮ้อนจับได้จับเบิ่ง มันฮ้อนเนาะแม่นหยังเนาะเนาะ
พี่น้องเอ้ย
กินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่
โดย กินปาเตมาแล้วกินนี่บ่เป็นหยังบ่บุญเด้
บ่มีอยู่ข้าวแต่ว่ากับบ่มีนะ
พี่ กล้องยังแท้ตอนนี้
กองข้าว
ใช่ว่าว่าปะเตตัวดูกำลังสิพื้น
กินแล้ว <laughs> โดย
อ๋อ
พี่น้องเอ้ยอ๋อหม้อยังแท้บ่บุญตอนนี้
มีแต่หม้อข้าวต้มมาได้นี่นะ
ข้าวต้มเบิดเลยเนาะ
แม่น
อืม
นี่อันนี้อันนี้ก็
โดย
โตท่านได้ต้มนี่นะ บ่แม่นแหนมนะข้าวต้มนะอันนี้นะ
บ่แม่นแหนมบ่คือแหนม อืมพี่น้องเอ้ยปอดพี่น้องเอ้ย
อ่า
ปานคนคลอดลูกแล้วนี่เนาะมาย่างไฟอยู่นี่
แม่น บักฮุ่ง
ควัน
กำลังสิตำบักหุ่ง
ควันกลุ่มกุ้ม
กำลังเตรียมื
อ มอืมอืมอืม
ปลาต้องเหือขอตาค่อย
ยังบ่ยังบ่ดีบ่ตาจ้ะ
บ่ค่อยหาเอาของลงแล้วก็เจ้ามาเพิ่มมาต่อเลยนะตากแดด
โอ้ โอ้โอ้โอ้
พอก็เอา
โดยโดย
น้ำแข็งลงเมื่อกี้นี่กับเบียร์
อืมตำบักหุ่งกิน อาหารเที่ยง พี่น้องเอ้ย อืมพี่แกงหน่อไม้ทางนี้ก็ได้ โอ้โธ่
แกงหน่อไม้อ่า หน่อไม้นี่จะเป็นหน่อไม้ถุงบ่
หน่อไม้ดองบ่
อ่าหน่อไม้ดอง
เออ
เพราะว่า ยามนี้มันหายาก
หน่อไม้สดนั่นมันบ่พอกินกันได้เนาะ
บ่พอกินเนาะ
โดย
ขนาดหน่อไม้ดองยังบ่พอ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเออใช้เขามาเบิ่ง
อ่า อ๋อโต ปลูกข้างใน
ในเฮือนก่อนจักหน่อยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่าทางนี้ก็ได้เนาะ โดย
อ่ะ ห้อยต้นอยู่
เจ้า
<laughs>
คือมืดแท้เนาะในเฮือนก็ได้โดยโดย
มืดนะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้เป่าขอเป่าในบัดนี้
เพื่อเข้าตาบ่เลยติ
เพื่อขอตา
<laughs>
ตั้งแต่เช้าข้อยก็ได้
ตื่นได้จักโมงหั่นมัน
ตื่นบ่ตื่นอ่าหกโมง แต่ว่าอันปลุกตู้ปลุกหยังน่ะเพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วแต่ว่าส่วนหลายข้อยสิแล่นออกตลาด
มันบ่แม่นมันบ่แม่นตูบเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่แม่นตู้เป็นเต็นท์
มันเป็นเต็นท์พี่น้องเอ้ย เออแต่ก่อนนี่เพิ่น อ่าปลุกอีหลีได้แต่กี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ได้กางเต็นท์เอา อ่าง่ายๆพี่น้องเอ้ย
ไม่แล้วมันง่ายเลย
โดย อ่า
อ๋อฮ้อน
บ่าวยาวได้ไปทางใดบ่าวยาว
จักคือว่าบ่สบายบ่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่ได้มาบ่ อืม
อืมบ่สบายหรือว่าจั่งใดบุ
อืมอืมโดยโดยโดย
อืม
เบิ่งขออนุญาตนะพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังห้อยต้นห้อยโอ้ตายตายตาย ไปเหยียบข้าวต้มเจ้าบ่ <laughs> บ่เป็นหยังหรอกห้อยอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอืม
ของยายจอยได้เช้าใช่
เตรียมความพร้อมบืนพี่น้องเอ้ย เอ่อแม่น้องแม่น้องบิวลี่มาแล้วบ่ ยังบ่ได้มาบ่ อืม โดย อ่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าเขียนอะไรของเรา อันตัวน้อยบ่เขียนน้อยบ่ ครอบครอบครัวอยู่บ่ แม่ของเราบุญเดียว
<laughs>
ครอบครัวอีละแม่
ป้าจอยบ่เกี่ยวเอาแต่ป้าบุญละว่า
เกี่ยวได้ไปจอยจก
<laughs> เงินป้าจอยป่ะ <laughs> พร้อมครอบครัว เออ
อันนี้อันนี้พันหนึ่งบ่ใส่ไปหาร้อยสองใบแม่แม่
โหดน่ะดีเลยพี่น้องเห็นเนาะ
เอา
เบิ่งขออนุญาตนะเออสีน้ำ เอ่อ น้ำในเพิ่นพี่น้อง อันนี้ของบ่บุญซื้อมามื้อมื้อนั้นบ่มื้อก็เห็นนะบ่เนี่ย
อ่า โดยซื้อมาเมื่อนั้นแหละ
อืมพี่น้องเอ้ย
ครับบ่ยาว
เบิดไปหลายเติบแล้วนี่เนาะ
หลายเติบ
แกะบะแลงนี่ก็ ใกล้หม้อแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
เออเพื่อมื้ออื่นอีกเบิดมื้อเนาะ
แม่น
อ่า
ก็ตุกใหญ่อีกแล้วตุกใหญ่ก็สี่
มีตุกอ๋อมีตุกใหญ่อีก
ตุกใหญ่นะสี่สิบ
สี่สิบตุกตุกแบบนั้นบ่
แม่น แม่น
โอ
สี่สิบ้ถ้าเราสิเอาแต่แบบนี้แบบเดียวก็บ่ได้
โดยเดี๋ยวเบิ่งขออนุญาตพี่น้องเอ้ยทางนี้เป็น
บักหุ่ง
หมักหุ่งกะหล่ำพี่น้องเอ้ย
อันนี้เตรียมไว้เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น
อ้า ว
มื้ออื่นพุ่นน่ะ
หมักนาว พี่น้องเอ้ยมะเขือเทศหรือว่าหมักเล่นนั่นแหละเนาะ อ
อ่าเตรียมความพืร้อมมันน่ะ
มหัวปี พริกมีครบเซ็ต
อันนี้ยังบ่ทันได้ครบนะ
ยังบ่ทันครบอยู่
ยังนะยังสิไปอีกอยู่นะ
ยังสิไปซื้อเอาอีกอยู่นี่
แม่น
ตอนแลงๆนี่บ่
แม่น
อ๋อพี่พี่น้องเอ้ย
อืม
หมาก เอ่อกระเทียม
กระเทียม
เป็นหัวเป็นกระเป๋าอยู่พี่
เพิ่นปอกไว้แล้ว
เอ่อหัวหอม พี่น้องเอ้ย
อันนั้นเขาจึงว่ายังบ่จักแนวสิเฮ็ดตอนนี้มีแต่แล่นแล่นแล่น
โดย ค่าใช้จ่ายนี่บ่ต้องว่าถึงพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ซื้อกับซื้อ
อ่า ซื้อ
เอ่
อ่า
อ
มายิกมาย่อยพร้อม
โดย
อ่าเป็นหัวเป็นก้อนก็มี
แต่มาเบิ่งฝั่งนี้จักหน่อยที่อ่า อ่าบ่าวบุญเว้าตูบปุกตูบพี่น้องเอ้ยพี่ อ่า ทางนี้เป็นที่ว่างของบุญบ่
อันนี้ แม่นมื้อเช้านี้เพิ่นห่อข้าวต้มอยู่หั้นน่ะแต่ว่าเพิ่นเลิกก็ได้ห่อข้าวต้ม
อืมโดยโดยจักเต็นท์น่ะนะบ่าวบุญ
ห่อแต่เช้า สาม
หนึ่งสองสามอันเนาะแคบกระดอกพี่น้องเอ้ยที่เนื้อที่เพิ่นก็ได้
แม่น แคบแคบแคบ แม่น
อื
ทั้งเบิดน่ะสี่เต็นท์
ม สี่เต็นท์
อืม
อ่าโดยโดย
สี่เต็น
สามสี่เต็น อ่าเนื้อที่เข้ามาเขา
กินน้ำบ่กินน้ำเย็นบ่
โดย
น้ำเย็น
บ่เป็นหยังบ่บุญบ่เป็นหยัง
เออกินกินตะ
กู น้องสาธิตตั้งวงล่ะ
อ่ากินกินตำบักหุ่งกินตำบักหุ่ง
ตั้งวง อ่าน้ำอัดลม <laughs>
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
ไปกินตำบักหุ่งก็ได้
เอ่อโดยบ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยสิพาออกไปข้างนอกอยู่
ไปนะ
แล้วแล้วมื้อแลงจะว่ากัน
อ๋ออ๋อ
มื้อแลงคันนั้นก็เดี๋ยวสิมาเยี่ยมอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีซื้อน้ำมาให้พี่น้องเอ้ยืไปซะนะ
โดยโดยโดย อ่า อ มไปกับลุงเฮิมบ่
แม่นเดี๋ยวสิพาลุงเฮิมไปเวียกเพิ่นก่อนอยู่
อืมว่าเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อ
โดย
อืมได้ยิน
อ่าโดย
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อที่ มื้อนี้นะอืม
แม่นเนาะเดี๋ยวก็บ่าวลีสิอาสาพาเพิ่นไปแต่เพิ่นโทรมาหาอยู่แต่เช้าพุ่นแหละ
อ่า อ่า โดยเพิ่นก็โทรมาถามอยู่อ่าบอกว่าบ่ได้ไปเด้สองสามมื้อนี่
เออ มันบ่ว่างแล้วมื้อนี้เนาะ
อ่าสองสองสามมื้อนี่อาจจะบ่ได้ไปซิเลยล่ะ
อ่า มื้อมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อแต่ว่าช็อก
มื้อแม่นมื้อนั้นน่ะน็อกเลยล่ะ
มื้อฮื้อนี่นอน ต้องแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
อ่าน็อกเลย
เพราะว่ามื้อฮื้อนี่เพราะว่าเราอดนอนแล้วมื้อนี้ก็อดมื้อแลงมื้ออื่นก็อดนอนอีก
มื้อนี้อดสิบ่ต่อมื้ออ่า
มื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้ออื่นอาจจะหนักเนาะ
อดนอน มื้ออื่นนี่หนักนะ
อืมอืมๆๆโดยโดย
อ่าหนัก เพราะว่า มันเป็นมื้อ
อ่า
ตั้งกองบุญเนาะมื้ออื่นมันต้องหนักอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยบ้านเราเพิ่นเฮ็ดแนวนี้เนาะแล้วก็นิมนต์พระเพิ่นตอนเช้าบื้อตอนเช้าบื้น
โดยโดย ตอนเช้า
มาเลี้ยงข้าวพี่น้องมาฉันข้าวนั่นแหละเนาะ
อ่า ตอนเช้าตอนเช้าเพิ่นก็ย่อข้าวแต่เช้าๆเพิ่นว่า
อ่า โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยไปซะบ่าวบุญมา
อ่าอ้าว
ไปรีขอไม้บัดนี้
โดย
โดยไปปะก่อนได้บ่แลงเจอกันโดย
ไปป้าแล้วบ่ อ่าโดย อ่าก็
<laughs> พี่น้องเอ้ย
น้ำบ่อลีเนาะ
ของของบาลีเองเนาะ โดยเป็นของบาลีเอง
อ่ะเนาะก็ ต้องขอขอบคุณ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่อลีเนาะ
อย่ามาไหว้ข่อยเดียว
ที่ได้ อ่ามาสดสวย
โดยโดยโดย
ของพ่อบ่บุญเนาะ
อ่า
อ่าเบิดสุขุ
ทำบุญนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ต้องขอบ
โดย
คุณหลายๆโดย
โดยโดยโดยเนาะ อ่า
อ่ะขอให้อยู่ดีมีแรงนะบ่อลีเด้อ
โดยเนาะเพราะว่าช่วยกันพี่น้องเอ้ยไผมีงานก็อ่าช่วยกันเนาะหมู่พวกเฮาโดยเอ่อไป
เดินทางปลอดภัย
ไปปะไปปะได้บัดนี้
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยโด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 ย อ่าไปปะเลยเด้อป้าจอย โดยโดยโดย <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ อ่าทางบริเองก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะโดยสิพาทางลุงเฮิมไปคือว่าไปซื้อที่ว่าซั่นเนาะโดยพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้เนื้อที่อยู่ไสเนาะ อ่าซื้อที่ให้น้องภูวงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดย อ่าบริจอดรถอยู่นี่แหละเนาะโดยอ่าต้องบอกว่าบ่กล้าถอยมาพี่น้องเอ้ยมันเป็นทางน้ำไหลมาเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มื่นมันนี่พอแฮงลำบากนะพี่น้องเอ้ยคนที่อยู่ อ่านั่นนี่เนาะแต่เอาดินมาถมพูนๆขึ้นแล้วก็ไคแน่มันบ่มี บ่มีท่อซ้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ยโดย ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะโดยเป็นทางเข้าเพื่อนบ่าวบุญเพิ่นกันนี่แหละพอดีเพื่อนพ่อเพิ่นเนาะ พอดีมีทางรถไถ อ่ารถไถรถมอไซค์เข้าง่ายพี่น้องรถแต๊กๆกันนั่นแหละเนาะ อ่าบรรยากาศร้อนๆมานี่พี่น้องเอ้ยโดย อ่าดอ ไปพี่น้องไอ้บอนี่ ทางบอลี่เองกะเนาะอ่าสตาร์ทรถบัดนี้ อ่า โดย ฟึบ พอดีทางแฟนมานำนี่พี่น้องเอ้ย เจ้า เดี๋ยวไปแวะเฮือนลุงเฮิมก่อนเนาะ อ่า หุ่นห่านค่าอะไรพี่น้องเอ้ยบ่ทันเข้าใจเลย <laughs> อืดอืดเลย แต่เป็นสี่คูณสี่นะแม่นง่ายพี่น้องเอ้ย บืนจ่าจ้าแล้วถึงถึงเป็นสี่คูณสี่กะเข้ายากคือเก่ามันทางมันแคบเนาะ ทางเขาเอิ้นพ่อบ่บุญพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้บริลาพี่และน้องไปก่อน เนาะพี่น้องเนาะฝากอนุโมทนาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อบัดสุผู้สุคนกับช่องบ่าวลีสะพานบุญ Channel พี่น้องเอ้ยเนาะโดย